ทงเฮทำไม
약간 너무 오랜만에 다쳤어요.
ปีที่แล้วแบบมันบาดเจ็บนิดหน่อยค่ะ
아니 근데 네, 아니 어떻게 다들 마사지 시간 있었는데 다 안 갔네요?
แล้วทำไมทุกคนไม่ได้ไปนวดกันใช่ไหมครับเนี่ย
아, 지금 마사지 하신 거예요?
นี่นวดไทยที่นี่สำคัญนะผมจะบอกให้
오.
아니, 끝나고 여러분이 저희 어깨 한 번씩만 주물러 주고 가세요.
ไม่พอคอนเสิร์ตเสร็จแล้วทุกคนก่อนกลับบ้านนะคะอย่าลืมนวดไหล่ให้ผมก่อนกลับนะคะ
근데 그러면 어깨가 없어질 것 같아요.
แสดงว่าไหล่คุณเนี่ยจะหายไปเลยเพราะคนเยอะมาก
아니 그러면 나가실 때 여기다 뽀뽀 한번 해주고 가세요.
งั้นเอาอย่างนี้ จูบที่นี่ให้ผมก่อนกลับแล้วกันนะคะ
어떻게
ยังไงดีครับแบบนี้
어떻게 해드릴까요? 이렇게?
แบบไหนดีคะแบบนี้คะ
동현 씨. 아, 그러면
อันนี้ไม่ใช่เหรอคะ
여기 우리 남자 팬분들은 어떻게 해요?
แล้วแฟนคลับที่เป็นผู้ชายทำไงดีคะ
이렇게
ไม่มีปัญหา
성민 씨 오늘
나나쭈쭈.
아 진짜 뭐.
여러분 어떠세요?
เป็นไงบ้างคะทุกคน สนุกไหมคะ
재밌어요? 네?
เป็นไงนะคะ
네? 뭐라고요?
อะไรนะคะ
네? 아, 저희도 오랜만에 또 이렇게 태국에 와서 슈퍼쇼로 여러분 만나게 돼서 너무 즐겁고요.
พวกเราก็สนุกมากเหมือนกันนะคะเพราะว่าไม่ได้มาเมืองไทยนานมากเลยใช่ไหมคะ
자, 한 명씩 짧게 인사드릴게요.
งั้นเอาอย่างนี้ให้แต่ละคนพูดแล้วกันนะคะ
뭐 태국은 언제 와도 행복한 것 같아요.
ประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่มาเมื่อไหร่ก็มีแต่ความสุขเท่านั้นนะคะ
오, 이 함성도 언제나 들어도 좋은 것 같아요.
ชอบเสียงแบบนี้ชอบมากเลยอะค่ะ
오, 네. 그래서 신동은 언제나 행복합니다.
ก็เลยซินดงมีความสุขมากเลยครับ
우와. 마지막은 좀 약한데?
แต่อันนี้ไม่แรงเลยนะเสียงไม่แรงเลย
와. 그렇지, 이 정도면 돼야지.
นี่แหละดีแล้ว
코콩카.
예, 성민입니다. 성민. 태국에 오길 정말 많이 기다렸어요.
รอคอยที่จะมาประเทศไทยนานมากเลยครับ
여러분도 많이 기다렸을 것 같은데
คนรอผมเหมือนกันใช่ไหมคะ
오늘 정말 저희랑 이렇게 신나게 놀아줘서 너무 감사합니다.
วันนี้ขอบคุณมากที่ทุกคนมันกันเต็มที่นะคะ
여러분들이 이렇게 같이 놀아주시고 응원해주시고 참여해주시니까 저희가 진짜 평소보다 몇 배는 더 열심히 한 것 같아요.
เนี่ยวันนี้ผมบอกว่าผมเต็มที่มากเพราะว่าทุกคนนี่เต้นไปด้วยร้องไปด้วยแล้วก็ให้เสียงเชียร์เยอะขนาดนี้ผม มีความสุขมากเลยอะครับ
올 때마다 이렇게 행복하게 해주셔서 너무 감사드리고요. 사랑합니다.
ขอบคุณมากที่ทำให้ผมมีความสุขทุกครั้งที่มาประเทศไทยรักทุกคนนะคะ
성락군 ผมชื่อเร็วครับ
한국에서 이렇게 간혹 이렇게 태국 팬분들이 한국에 오시는 경우가 있어요.
เนี่ยบางทีอะครับผมเจอแฟนคลับชาวไทยที่เกาหลีด้วย
네, 정말 이렇게 돈도 많이 줄 텐데 또 와주셔서 응원해 주시고 하는 모습에 되게 감동받았었어요.
ซาบซึ้งตลอดเลยนะคะที่เจอแฟนคลับชาวไทยทุกครั้งที่เกาหลีอะค่ะรู้สึกขอบคุณมากๆเลยอะค่ะ
네, 저희가 또 태국에 자주 와서 여러분들께 좋은 노래 들려드리도록 하겠습니다.
สัญญาว่าพวกผมจะมาเมืองไทยบ่อยๆนะคะแล้วก็เอาโชว์ดีๆมาฝากนะคะ
저희 계속해서 사랑해주세요.
รักเราตลอดไปนะคะ
홍락군.
여러분 강인입니다.
ทางอินนะ
이건 정말 진심으로
อันนี้ผมพูดจากใจเลยนะครับ
태국에 너무 오고 싶었었어요.
อยากมาเมืองไทยมากๆเลยครับ
정말 여러분들 너무 보고 싶었었고,
คิดถึงทุกคนมากเลยนะครับ
그리고 지금 이 자리에 없는 특이 형, 희철이 형,
แล้วก็พี่ชาที่ไม่อยู่ตอนนี้นะคะ
예성이까지
แล้วก็เยซังด้วย
그 없는 빈자리,
ที่เขาไม่อยู่นะคะตอนนี้
네, 저희 superjunior 멤버들이 정말 열심히 노력해서 Super show 5 여러분들 곁에 찾아왔으니까
แม้ว่าที่เขาว่างอยู่อะครับพวกผมที่มาตอนนี้ก็คือเต็มที่ให้ทุกคนนะครับ
네, 오늘 이 자리에 또 같이 오래간만에 함께해서 너무 기쁘고요.
วันนี้รู้สึกมีความสุขมากนะครับที่ยืนอยู่บนเวทีนี้นะครับ
네, 오늘 끝까지 지친 모습 아닌 처음 시작 같은 모습 보셔서 너무 감사드립니다.
ขอบคุณมากที่ทุกคนเต็มที่จนจบนะคะวันนี้
네, 다음번에 올 때 더 멋진 무대로 찾아뵙겠습니다. 여러분 너무 감사합니다.
ครั้งหน้าผมสัญญาว่าผมจะหล่อขึ้นแล้วก็เท่ขึ้นอีกนะคะ